เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผม MisterSixth และเราก็อยู่กันในเกม Ark Survival Ascended Part ที่ สาม กันแล้วนะครับทุกคน อ่า part นี้อาจจะมาช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการ์ดจอเนาะ คือผมต้องอัดอัดทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาไล่ตัดทีหลัง จะได้ส่งเคลมการ์ดจอได้อย่างสบายใจเนาะ ส่วนใน part นี้เนี่ยเราก็จะต่อกันจาก part ที่แล้วเลยนะครับ คือเราจะเดินทางไปหาคริสตัลก่อน เพื่อที่เราจะได้ทำกล้องส่องทางไกล จะได้แบบว่ามองหาสิ่งมีชีวิต หรืออะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเจอตัวบินหรือน้องหาหินระหว่างทางเนี่ยเราก็จะจับมาด้วย และถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม เราจะหลบเลี่ยงทุกอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะ <laughs> ว่าทำให้อยากตาย
<chuckles>
เฮ้ยไข่อะไรอีกเนี่ย
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยไข่เทอริสว่ะพี่ ไอ้นี่ไข่เล็บยาวพี่
โอ้ยอย่าเลย <laughs>
<laughs>
อย่าเลย
เอาไปไปไปเฮ้ยนกบนหัววะเรียกอะไรวะ
ยิงดูไหม
ไม่เอาพี่ยิงก็หนีดิ เฮ้ยโทรอนอีกแล้วเหรอเฮ้ยไปโอเคพี่ไปเหอะไปเหอะไปเหอะ
ทำไมดูมีแต่ตัวอันตรายวะ
เฮ้ยพี่ raptor raptor พี่ raptor raptor ยิงยิงยิงหน่อยยิงหน่อยผมแทงเองผมแทงเอง
อีกแล้วเหรอ
พี่ผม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 น่าจะแทงไม่ไหวพี่
เนี่ยยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เฮ้ยเรา
เฮ้ย
ใช้ขวานเหล็กพี่ใช้ขวานเหล็กเก็บใช้ขวานเหล็กเก็บศพ
อารยธรรมเราพัฒนาแล้ว
ใช่ไหมผมว่าผมผมสัมผัสได้ถึงการเจริญเติบโตแต่มันเยอะไปจริงๆนะเนี่ยดูดิมาอีกแล้วนะข้างบนเห็นไหม ดูดิมันยืนร้องเลยนะ นี่อย่าล่อหัวไปก่อนหนึ่งที ไอพี่ตัวนั้นตัวนั้นมันโดนโดนเรายิงฟรีแล้วนะพี่เอาไหมเล่นสนุกตั้งหน่อยนึงยิงเป้าพี่เกมยิงเป้า
เฮ้ย ไหนไหนไหนอ๋อเนี่ยนะ
น้องผู้น่าสงสาร
เฮดช็อตไปที
<laughs> น้องผู้น่าสงสารหุยเวลร้อยเลยว่ะ
ร้อย
เนี่ยถ้าเรามีกล้องส่องทางไกลนะพี่แล้วอ้าว
อ้าว
อ้าว
เอียงวะ
อ้าว
<laughs> มันมันเปิดมันเปิดวาร์ปก่อนไงกลับบ้านก่อน
what the fuck อ๋อมันมันมันวับกลับบ้านทันใช่ไหมพี่คือถ้าเรามีกล้องส่องทางไกลนะพี่เราเห็นเวลร้อยอย่างเงี้ยเราจับมันได้แล้ว
เอาเหรอ
อืม ถ้าเราเห็นก่อนนะพี่เราก็จับได้เลยไงคือถ้าเราเห็นก่อนเราจะเห็นรีเวลด้วย
อืม
เราตัดสินใจได้ว่าเราพอจะจับไหม อะไรกัน raptor อีกแล้วเหรอ มาดีมาดีมาดี เข้มแล้วนะเข้มมากเข้มมาก
ตอนตอนนี้วิ่งใส่ raptor แล้วนะ
ออกมันแรงพี่
หอกแรงแต่เกราะไม่แรงในตอนเนี้ย
ออกแรงแต่เกาะไม่มี
เฮ้ยแต่หอกนี้ปาไม่ได้นี่ใช่ไหมหอกเหล็กอะ
ไม่ได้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 ทิมได้อย่างเดียวพี่ถ้าปลาได้แล้วพี่พี่จะครับพี่จะครับหอกเหล็กมาพี่พี่มั่นใจป่ะพี่จะครับหอกเหล็กมาปลาเนี่ย
<laughs>
<laughs> พี่หาเองนะเหล็กอะ เหล็กที่ผมเหล็กที่เราไปหาเมื่อกี้ผมไม่ให้นะ
อะไรอะ เฮ้ยมันมีตัวตัววิ่งตามตัววิ่งตาม
<laughs> ไหนพี่ไหนไหนไหน
นี่ไงนี่ไงเรียบร้อย
มันมีอีกมันมีอีกมันมีอีกเออ เออ มาดิมาดิสวิชสวิช แล้วก็พอมันเป็นขั้นเหล็กแล้วเนี่ยพี่ความทนทานของอุปกรณ์มันจะเยอะขึ้นด้วย
อืม อ๋อ
แบบว่ามันไม่แตกง่ายพี่
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งหนีอะไรกันมาวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่แต่ผมเห็นคีตินเคราติน
โอ้แมลงแมลง
คีตินเคราตินเต็มเลย เก็บไว้หมดพี่
ร้อย
คิตินเคราตินนี่จำเป็นต้องใช้นะเพราะว่าเราต้องใช้ craft อัน อันสัตว์ปีกส่วนใหญ่มันจะเป็นใช้คิตินเคราตินในการทำพี่
A few minutes later.
ผมว่า part นี้นะดูจากทรงแล้วนะเราคงได้แค่เนี่ยมาหาคริสตัลเสร็จปุ๊บเอ้ยอย่าอย่าโดดนะพี่อย่าโดดนะตายนะ
<chuckles>
วิ่งอ้อมพี่วิ่งอ้อม
พูดแบบรู้
รู้ดิพี่ก็ผมตายมาแล้วจุดเนี้ย <laughs> ผมว่า part นี้นี่เราคงได้แบบว่าเนี่ยแหละไปหาคริสตัลเสร็จใช่ไหมแล้วก็ craft กล้องเสร็จเราก็อาจจะไปจับตัวบินเป็นไม่ได้ก็อาจจะจบ part ไปเลยดูจากทรง <laughs> ถ้ำนี้จะอันตรายนิดนึงนะพี่แล้วก็มาถึงหน้าถ้ำแล้วผมเพิ่งนึกได้ว่า ผมไม่ชัวร์ว่าทุกถ้ำมีคริสตัลไหม
เอ้า
<laughs>
เฮ้ยแต่มาแล้วก็ต้องลอง
โอเคไปลองดูอาจจะ lag นิดนึงนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเหมือนตอนนั้นผมไปลองเข้าถ้ำกับพี่เบนซ์แกดูนะครับแล้วเหมือนกับไม่เข้าใจว่า mechanic ของเกมมันเป็นยังไงนะมันมันแบบดึงเราสองคนเข้ามาติดกันตลอดเวลาเลยนะครับเหมือนตอนที่เคยเป็นกับไอเนี้ยตอนที่เล่นแบบไอไอที่มันเป็นโดมอะดูดิเนี่ยยังจำชื่อไม่ได้โอ้โหเสียเชิงหมดเลยกูอ๋อแบบไอตินชั่นโอ้โหเราเพิ่งมานึกได้เฮ้ยผมว่าน่าจะมีแล้วล่ะคริสตัลแต่ผม lag มากพี่
แหลกเหมือนกัน
ผม lag มากทำไมผมถึง lag
เฟรมเรตตกยับ
ใช้ใช้ใช้ pickaxe ตีนะพี่
ตีพวกนี้เลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยลองดูเนี่ย อ่ะไม่ได้นี่เป็นฉาก มันต้องมีสักก้อนพี่มันต้องมีสักก้อน
<laughs>
<laughs> กู dead air เลย
<laughs>
เฮ้ยพี่มันไม่มีจริงเหรอเราลงไปนี่เป็นลาวาแล้วนะ
แล้วไม่มี monster ด้วยเหรอ
มีพี่นี่เอานี่ไงมันดึงเอาพี่กระโดดกระโดดไปเรื่อยพี่กระโดดไปเรื่อยไม่งั้นเราจะตายอยู่ในนี้
อันนี้ไงอันนี้ไง
โอเคแสดงว่าเราเดินไกลกันมากไม่ได้พี่ในเนี้ยเอ่อแล้วก็ในนี้มันจะมีแมงป่อง แล้วก็สารพัดของกุ๊กกิ๊กที่เป็นสิ่งชั่วร้ายเต็มไปหมดอย่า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 นะพี่พี่อย่าอย่าตายตายตายกู้ของไม่ได้ด้วยลาวา
<laughs>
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 จริงใจผมก็อยากให้พี่ลองนะเพราะมันเป็นครั้งแรกแต่ว่าของมันเยอะผมเสียดายพี่
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงพี่เห็นป่ะค้างคาวอะไรพวกนี้เต็มเลย
สักหน่อยไหม
เดี๋ยวโดนกัดนะพี่โดนกัดแล้วเป็นโรคโควิดเลยนะ
เออว่ะ
แต่แต่คือเราไม่เจอคริสตัลนะพี่เฮ้ยแมงมุมเห็นพี่แมงมุมเห็นเราแมงมุมเห็นเรา
ไหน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 
ลองบ้าล่ะระวังมันยิงใยระวังมันยิงใยพี่ แมงมุมอาจจะไม่ห่วงใยแต่แมงมุมยิงใยแน่นอน
เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่
โอเคสวย ใช้ขวานตีใช้ขวานตีไอ้พวกนี้ให้คิตินเยอะมาก พี่ลองพี่ลองเอาขวานตีตัวนี้ นะมันให้เยอะมากแต่ว่าทีนี้เราจะยังไงกับข้างล่างพี่เพราะว่าเราเราต้องการคริสตัลแต่เหมือนจะไม่มีเลยยิงเรียกไหมยิงเรียกยิงเรียก
ลองดูดิ
อ่ะยิงไม่โดนเลย
เราไม่แม่นอ่ะดิ
นี่ไงโอ้ยแล้วมันมาหมดเลยพี่ พี่พี่วิ่งพี่วิ่ง
โหไปเหอะ ไปเหอะ
<laughs> เฮ้ยระวังอย่าวิ่งไกลกันมากเดี๋ยวโดนดึงพี่ ไปเถอะพี่ผมว่าเราเราออกเลยดีกว่าพี่ค้างคาวมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันไม่ให้อะไรเลยนอกจากเนื้อกับหนังเฮ้ยพี่ถ้าพี่เห็นสีหน้าผมตอนนี้
ทำไมหน้าหน้าเศร้าหรือหน้ายินดี
มันสิ้นหวังเว้ยคือเราวิ่งกันมาตั้งไกลเพื่อที่จะไม่เจออะไรเลยเหรอคือผมว่าไม่งั้นเรา วิ่งหาตัวบินสักตัวก่อนไหมพี่อย่างน้อยก็พอประทังชีพที่มันแบบว่าขอสักเวลสี่สิบบวกอะแล้วเราก็บินไปเลยไง
เหมือนตัวเมื่อกี้ฮะ
ไม่พี่ตัวเมื่อกี้มันเวลสิบสองเองผมเห็นแล้ว
อ๋อไม่ใช่หมายถึงตัวบินแบบตัวเมื่อกี้ไง
อ่าใช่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 เนี่ยเนี่ยที่บินอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแต่ว่าถ้ามันอยู่ในน้ำก็ไม่ค่อยน่าเสี่ยงเพราะว่าสมมติว่าเราทำให้ไดโนเสาร์อะไรก็ตามสลบพี่แล้วมันอยู่ในน้ำอ่ะมันจะตาย
อ่า อ๋อเหมือนจมน้ำตาย
ใช่เพราะมันไม่มีออกซิเจนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเวลอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไม่มีหินว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เฮ้ยเวลห้าสิบหกพี่ไอ้ที่มันเดินลงน้ำพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็น ได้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 เปลี่ยนเปลี่ยนลูกธนูแล้วเปลี่ยนลูกธนูแล้ว มันมันหลุดเร็วพี่มันหลุดเร็วมันหลุดเร็ว
ยิงแล้วยิงแล้ว
โอเค
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว
ได้ใช่ปะ สวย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 
หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
พี่เอาเนื้อใส่ให้มันก่อนนะเดี๋ยว
ไป
ผมจะเดินไปดูอีกตัวหนึ่งเผื่อมันเวลสูงกว่า
โอ้โหแบมดักได้แค่ร้อยสามหกเองอ่ะ
หมายถึงอะไรพี่นกเหรอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเวล up แล้วเดี๋ยวมันจะได้อีกพี่อ๋อลืมบอกคุณผู้ชมไปนะครับสิ่งเดียวที่ผมปรับเกี่ยวกับไดโนเสาร์ก็คือน้ำหนักนะน้ำหนักทุกเวลที่น้องโตขึ้นมาหรือเราพาไปเวลนะครับมันจะได้น้ำหนักมากกว่าเดิมเพราะว่าเราเน้นเรื่องน้ำหนักนะทุกอย่างอาจจะ basic แต่ว่าเรื่องน้ำหนักนี่ผมไม่ไหวจริงๆไม่สามารถทนเล่นน้ำหนักน้อยๆได้จริงๆ ผมอยากจะเอานกบินเก็บกล่องสักกล่องหนึ่งนะเอาจริงๆแล้วอะแต่ว่ามันก็แอบเสียดายนะเพราะว่านกตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้นานแต่เราจะเสียโอกาสสำหรับหนึ่งกล่องไปเลย เกียร์ test ก่อนเวลยี่สิบ
ได้แล้วได้หนังมาแล้ว
เดี๋ยวพี่ผมกำลังล่าหนังมาเพิ่ม
เฮ้ยมันตื่นแล้วนี่
ตื่นแล้วเหรอพี่
นี่ไงเร็วเจ็ดเจ็ด
โอเค พี่พี่เอาตามพี่ไปก่อนเลย อุ้ยอุ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยวิ่งเร็วเกินเอาทำไมมันวิ่งเร็วจัง หลบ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 จุกจุก
ไหนไหนตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
เออ อุ้ยยิงหัวไม่เข้าพี่ผมลืม อย่าให้นกตีนะอย่าให้นกตีนะ เดี๋ยวนกตาย
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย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 มันติดบั๊กพี่มันติดบั๊กมันติดบั๊กพี่ยิงตูดมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บนกแล้วเก็บนกแล้ว
เฮ้ยโอเคตายแล้ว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 
ไอ้สามเขา
หยุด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 ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มหยุดก่อน น้ำหนัก เฮ้ยทำไมน้ำหนักมันเพิ่มน้อยจังอะร้อยสี่สิบสี่มันจะเอาอะไรรอดเหรอพี่
ก็นั่นน่ะดิ
เนี่ยผมขึ้นมาก็เต็มแล้วพี่
ไปด้วย
มันจะไปรอดได้ยังไงนี้
คีบไปด้วย
เดี๋ยวผมหาทางก่อนเอาเอาเนื้อทิ้งก่อนเลยน้ำหนักเยอะเกินเนื้อเก้าอี้อยู่พี่ผมเสียดายเก้าอี้ว่ะผมไม่อยากทิ้งเก้าอี้อ่ะ
ถ้ายิงธนูไปจะโดนปีกมันปะวะ
ไอ้นี่ไงผมก็บินแล้วก็ดึงพี่ไปเลยดิ
ก็ใช่ไง
เฮ้ยเราใช้ความสามารถในการเป็น host พี่
พาบินไปหน่อยเร็ว
ไม่ได้พี่จะไม่ขึ้นมาพี่เพราะว่ามันมันจะดึงอยู่กับพื้นอ่ะ
เต่าคือต้องเดินไปเองสินะ
ใช่พี่ต้องเดินมาเอง ผมว่าพี่ยืนเฉยๆแล้วผมลากดีกว่านะ
ไป
เพราะว่ามันต้องข้ามน้ำแล้วพี่
ได้ไป
โดนดึงยัง
ยัง
เฮ้ยมันไกลขนาดนั้นเลย
เฮ้ย เฮ้ยตาย
เอาทำไมพี่ตายอ่ะ
ตกหน้าผา
เอาโท
ตกหน้าผาตาย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมพากลับไปเก็บแล้วกันแป๊บนึงนะอยู่ตรงไหนวะ
กลับมาจุดเดิมก่อนนะ
จุดเดิมคือตรงไหนอะพี่
ขึ้นไม่ได้ว่ะขึ้นไปเก็บศพตัวเองไม่ได้
อ้าวจริงปะเนี่ยอยู่ตรงไหนอะทำไมผมผมคือผมไม่เห็นแสงพี่อะ
อยู่ตรงริมหน้าผาเนี่ย
ไหนตรงไหน
เห็นยังเนี่ยโคตรเดินบินผ่านไปเนี่ย
ข้างบนเนี่ยเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงข้างบนนั้นแป๊บนึง
อ่ะพี่เอานกไปดีกว่าไปถ้างั้นนะ ว่าแต่บ้านเราอยู่ไหนแล้ว
ไปทางซ้ายป่ะ
นี่นี่นี่ตรงนี้น่าจะตรงนี่ยังไงพี่เห็นมั้ยน่ะโอ้ยแล้วก็มืดแล้วด้วยโอ้แต่ท้องฟ้าสวยมาก
บ้านเราจะเป็นแสงสีอะไร
อ๋อเปล่าผมแค่จำได้เฉยว่าบ้านเราเป็นยังไงพี่
อ๋อ
ผมจำไอ้ไอ้บนแผ่นดินนี้ได้ผมเงียบเพราะว่านึกว่าพี่จะเล่นมุก
<chuckles>
<laughs> เฮ้ยพี่มันมันไม่ถึงพี่มันไม่ถึงพี่มันไม่ถึงไม่ถึงนี่มันพี่มันจอมตรงนี้
ข้างบน เดี๋ยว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 
<laughs> มีตัวอะไรไหมเนี่ยไม่มีใช่ไหม
โอ้โหไม่มีไม่มีไม่มี
โอ้ยนิดเดียวก็ไม่ให้กูเนาะ คือผมจะบอกว่าเกมเนี้ยมันมันรีเมคมาก็จริงพี่แต่ว่าด้วยความที่ภาพมันสวยขึ้นแบบมากเลยผมก็เลยแบบบางทีจำแบบไม่ได้เพราะแบบพอมันสวยขึ้นแล้วมันดูแปลกตาไปไงพี่แบบบางทีมันจำไม่ได้เฮ้ยผมว่าถ้าเราหาของสักหน่อยเราอาจจะมีของพอทำชุดเหล็กนะเราอาจจะแบบว่าอยู่รอดปลอดภัยได้ดีขึ้นกว่านี้พี่โอเคพี่หนังเราไม่พอเฮ้ยหนังเราอาจจะพอ เฮ้ยนี่ไง ได้
หนังอยู่ไหนอะ
ได้เราได้แล้วพี่เซ็ตเหล็กราคาสองชุดพอไหมนี่โอ้ไม่น่าจะพอแล้วต้องหาหนังเพิ่มหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกๆนะ
<laughs>
<laughs>
มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
แปลกๆนะพี่เมื่อกี้แปลกๆนะมันมันแปลกๆนะผมไม่ได้บั๊กนะไม่โดน
<chuckles>
rollback ด้วย
เครื่องแปลกๆเปล่า นี่ไง
<laughs> นี่ไงเดี๋ยวผมใส่กางเกงพี่กับถุงมือ
<chuckles>
<laughs>
ได้แว่นมาแล้วทำไงต่อ
พี่ก็ลองใช้ดิ
อ๋อ อ๋อมันขึ้นข้างบนเลย
ใช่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  แล้วทำไมผมถึงกดไม่ได้ล่ะ อ่านี่ไง ซูมได้ด้วยนะพี่คลิกขวาเพื่อซูมได้เลย
อืม
อ่ะแจ่มมากซูมดูดาวได้ด้วย
เยี่ยมเยี่ยม
เป็นแว่นที่โคตรดีใช่แล้วมันจะบอกหมดเลยพี่เห็นข้อมูลปะ สถานะนู่นนั่นนี่ stat เลือดค่าสลบอาหารมีบอกหมดเลยแล้วก็ถ้าเราชี้ไปที่ตัวที่มันเป็นตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรพี่สัตว์ป่าที่มันไม่ใช่ของเราอ่ะมันจะมีบอกด้วยนะว่าถ้าเราทำให้มันสลบได้แล้วเนี่ยเราจะต้องใช้อาหารอะไรประมาณเท่าไหร่
เยี่ยม อันนี้คือหมดหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เป็นของ mod พี่อันนี้เป็นของ mod
อ๋อ
มันจะดีตรงนี้แหละจริงๆแล้วมันมีอีก mod หนึ่งอะที่มันจะบอกเลยว่าเลเวลเนี้ยถ้าพี่ใช้ลูกธนูยิงหรือใช้หน้าไม้ยิงหรือใช้ปืนยิงอ่ะมันจะต้องกี่ดอกถึงจะสลบแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันคืออันไหนก็เลยไม่เอามาเอ้ยนี่ไงพี่ผมสามารถส่องนกได้เดี๋ยวผมหานกให้พี่อีกตัวดีกว่าเอ้ยผมว่าไม่เอาดีกว่าพี่เพราะว่าถึงเราจะหานกอีกตัวหนึ่งได้แล้วก็ไม่มีหนังพอจะครับอานอยู่ดีผมว่าเราหาตัวหาเนื้อเลยดีกว่าเอ้ยหรือ part นี้เราจะเปลี่ยนแผนพี่เราจบด้วยการจับตัวไอ้นี่ไหมเล็บยาวไหมมันมันเป็นโจทย์เราอะ
ได้เหรอจับได้เหรอ
จับได้พี่ผมมีผมมี trick
ใช้อะไรโพล่าหรือว่าบั๊ก
ไม่ใช่ bug พี่ก็แค่ trick ช่างก่อสร้างพี่ trick วิศวกรพี่
<chuckles> อ๋อ
แต่ว่าอานมันใช้ไว้หกสิบเก้าอะดิเราจับมาก่อนก็ได้นะพี่เพราะว่าน้องช่วยหาได้หมดเลยไม้แทสเบอร์รี่เนื้อน้องสารพัดประโยชน์จัดๆพี่ผมบอกเลย
เอาปะล่ะ
ได้เลยพี่ไป
หรือจะตายภาพเดิม
เฮ้ยไม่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  เรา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 ต้องพัฒนาพี่
เฮ้ย level up ไปแล้ว
part นี้ keyword คือพัฒนาและความเจริญพี่เพราะว่าเราไม่มีมันเลยใน part แรก
<laughs> เอ้ย
ผมเจอเล็บยาวเวลร้อยสี่พี่ สนใจไหมพี่เล็บยาวเวลร้อยสี่ ผมเห็น airdrop ที่มีแสงสีแดงสว่างมากๆเฮ้ยนี่ไงมันมีบอกหมดเลยพี่ว่าได้อะไรบ้างโอ้โห
เฮ้ยพี่ก็เห็นแล้ว ใช่เหรอแว่นขยายเหรอ
ใช่ไอ้แว่นส่องทางไกลนี่มันบอกหมดเลยพี่ว่าในนี้มีอะไร
อะไรอ่ะสีทองทองคืออะไรอ่ะ
แจ่มเลยเนี่ยผมกำลังมาดูอยู่บูปินพี่บูปินบูปินสีทองเลยมัสคาร์เพลากอนิสเพลากอนิสนี่คือตัวอะไรวะไอ้นกที่มันเออเออปะ
<laughs> Yeah, boy.
พี่ผมมีอะไรจะให้พี่ด้วยมานี่ดิ
อีกแล้วเหรอ
แต่สิ่งเนี้ยเวลาที่เราโยนให้กันนะพี่
อืม
เวลาที่เราโยนให้กันน่ะเราห้ามหันหลังให้กันนะ
ทำไมอ่ะไหนลองหันมาดูดิ
เพราะว่าไม่ได้พี่มันหันหลังไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเนี่ย
เพราะอะไร
สบู่ตกกับพี่
<laughs>
<laughs>
ยิงแม่ง <laughs> เอาหน้าไม้เก็บเอา
แล้วถ้าพี่ก้มเก็บโดยที่หันหลังให้อยู่มันจะไม่ดี
<laughs>
<laughs> เฮ้ยไม่ได้นะพี่ <laughs> สไปโนอยู่แถวบ้านเราพี่หรือเราจะเอาสไปโนเลยเดีย
เอาดิไปโนก็ได้
เพราะว่าถ้าเราเอาสไปโนเลยเราก็ไม่ต้องสร้างกับดักแล้วคือยิงสดได้เลเวลมันไม่ได้เยอะมากโอ้แต่ตัวนั้นผมเสียดายว่าถ้าคือถ้าได้ตัวนั้นมาชีวิตเราแบบเจริญขึ้นแบบโอ้โหพี่เหมือนเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนถูกหวยเลย
เล็บยาวอะนะ
มันฟาร์มเก่งมากเลยนะใช่พี่แม่งฟาร์มโคตรเก่งเลยอะแบบหาหาได้หมดทุกอย่างอะยกเว้นหินมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะ
A few minutes later.
ตีห้าพอดีเหมาะแก่การล่าเราต้องลากน้องมาอยู่ข้างใต้ ข้างใต้บ้านเราเนี่ยพี่มันจะได้แบบว่าวิ่งหนียากๆเพราะว่าถ้าใกล้สลบแล้วน้องก็จะวิ่งหนีด้วย เอ๊ะมามายิงเลยพี่น้องอยู่ในจุดที่แบบว่าเหมาะแก่การยิงพอดี
ได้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 
เอาเลยไหม
มาเด้กำลังยิงเอ้ยกำลังเดินไป
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยอย่าเบียดผมนะอย่าเบียดผมนะผมตกตายนะ
เฮ้ย
<laughs> เนี่ยพี่เห็นไหมเฮ้ยมันบั๊กพี่มันบั๊กยิงหัวมันยิงหัวมัน
เนี่ยยิงหัวอยู่
ถ้ามันบั๊กอย่างนี้แล้วถ้ามันตื่นแล้วเราจะเอาออกได้ไหมเนี่ยเฮ้ยน้องวิ่งหนีเหรอน้องใกล้สลบพี่น้องใกล้สลบพี่วิ่งตามไปยิงพี่วิ่งตามไปยิงเร็ว
นี่ไงตามอยู่ตามอยู่
เฮ้ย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 
ไม่
มันวิ่งเร็วด้วยอย่าอย่าอย่าลากเข้าบ้านพี่อย่าลากเข้าบ้านอย่าลากเข้าบ้าน
เวลาเข้าบ้าน
มันจะสลบแล้วมันจะสลบแล้วนิดเดียวพี่
ยิงอยู่ยิงอยู่
นิดเดียวพี่เร็ว เฮ้ยโอ้โหสลบบนหินพอดี
ทำทำไงต่อ
คุณพี่ดูมันนอนพลาดดิ <laughs>
<laughs>
ก็
ไงต่อให้เนื้อให้เนื้อมันกิน
ใช่พี่เอาเนื้อยัดไปเลย แต่ว่าจริงๆเอาออกก่อนดีกว่า เพราะว่าผมอยากจะหาเนื้อน่องแถวนี้พี่ ถ้าเป็นไอ้เล็บยาวผมไม่ชัวร์ว่าได้หรือเปล่า อ่า ลองเล็บยาวดูแล้วกัน เฮ้ยมาแล้วพี่มาแล้ว ยิงให้มันสลบพี่แล้วชำแหละเอาง่ายกว่า
เดี๋ยวนะ แล้วทำไมไล่กูนี่
<laughs>
คนมีตั้งเยอะ
อ่า ต้องแบบนี้พี่ ต้องผัดกันจุกผัดกันจุก
โห ชุดเกราะก็ไม่มี
ผัดกันจุกพี่จะล้มแล้วจะล้มแล้วจะล้มแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาจุดยืนก่อน
เฮ้ยโอเค เฮ้ยหรือเราจะเอามาฟาร์มก่อนเดีย
ได้ปะล่ะ
มันก็ได้พี่ แต่ว่าแต่จริงๆมันเวลสิบหกอะดิ
ไอเล็บยาวรอบก่อนเล่นเราไปเยอะนะ
เอองั้นงั้นตัวนี้ก็สังเวยพี่
<laughs>
<laughs> ทำไมเราดูโหดร้ายกันจังเลยพี่ เฮ้ยไม่ได้เหรอ เฮ้ยได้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 เนื้อพี่ได้เนื้อได้เนื้อ
เนื้อน่องเหรอ
ใช่ได้เนื้อน่อง แจ่มเลยสไปโนอยู่ไหนแล้ว เอาไปตื่นเลยไหม อ่ะยัง สงสัยยังไม่หิวต้องรอก่อนไอพี่กล้องนี้มันมีบอกด้วยว่า ไอ้ค่าสลบที่น้องมีอยู่อ่ะ อ้าวตื่นพอดี โอเค พี่มาตั้งชื่อเลย มันมีกล้องนี้มีบอกด้วยว่าค่าสลบที่น้องมีอยู่นะตอนเนี้ยมันจะทำให้ตื่นในอีกกี่นาทีโคตรแจ่ม
น้องห้าหก
น้องห้าหก เดี๋ยวกูต้องเซ็นเซอร์อีกแน่เลย
<chuckles> อดีตอดีตห้าหกปัจจุบันแปดสามโหตัวตั้งใหญ่แบกได้แค่สี่ร้อยนะ
เดี๋ยวค่อยๆอัพก็ได้พี่อ่ะ เจอปัญหาใหม่พี่
ขาดอะไรกัน
เราไม่มีไข่มุก กับซีเมนต์ เอ่อ ผมว่าเราควรเช็คก่อนนะว่า <laughs> อานมัน <laughs> เอาน้องไว้กันบ้านก่อนแล้วกัน
<laughs> แล้วมันกันให้ด้วยเหรอ
ก็ถ้ามีคนมาตีมันก็จะช่วยสู้พี่
แล้วใครจะมาตี
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
<laughs>
อ่าเผื่อมีตัวอะไรโผล่ขึ้นมาไงมันก็ยังช่วยสู้ได้ ทำไมเรา มันดูเหมือนจะดีแต่มันไม่ดีอยู่พี่
เฮ้ยดีอยู่ได้สัตว์เลี้ยงมาตั้งเยอะเนี่ย
จับได้แต่ไม่ได้ขี่อ่ะ เออ
ดี
เฮ้ยเฮ้ยหล่นเขาหล่นเขาหล่นเขา โอ้ยกูเกือบตาย
อุปสรรคเยอะ
ทำไมชีวิตมันอะไรนักหนานี่ โอเค อย่างน้อยครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็ได้สองเป้าหมายนะครับ คือเราจับตัวบินได้แล้วก็เราไปสร้างแว่น พี่ผมจะเรียกแว่นขยายตามพี่ทำไมเนี่ย เราไปสร้างกล้องส่องทางไกลสำเร็จเรียบร้อย
<laughs>
เออ คือวันนี้ก็เหมือนจะไม่พัฒนาแต่ก็พัฒนาอยู่เนาะ ก็ก็ถือว่ายังยังไม่แย่เท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่แย่ไม่แย่
อืมถึงเราจะไม่ได้ตัวหินหาเหล็กเลย แต่ว่าพอมองในอีกมุมนึงแล้ว part หน้าผมว่าเราจับตัวเล็บยาวมาก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็เราค่อยไปลองหาวัตถุดิบมาทำพวกไคโลพอดนะ เพื่อที่จะได้ไปหาจับตัวหินกับตัวหาเหล็กต่อเย้ก็คงประมาณนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมนะ แล้วก็ไว้เจอกันใน part หน้านะครับผม บ๊ายบาย โอ้ย โอ้โห
<laughs>
ปิดอย่างนี้เลย <laughs> โอ้ย
<laughs> นี่กะว่าดอกเดียวเลยนะ
โอ
<chuckles>
้